แล้วคือกล้องมันจะจับนิ่งๆอันนั้นเข้าใจมันน่ากลัวแต่ไอ้ชักกี้มาอย่างเงี้ย
แต่ดิเป็น comedy เลยเนาะ เออแต่ว่าหยุดแค่นี้แล้วกันเนาะไม่ต้องแบบว่าเออ
อย่าไปขยี้เยอะเลย
อย่าเอากุมารทองอะไรอย่างเงี้ยไปวางอะไรไม่เอานะคะ
เออเออเอออ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเบรกกันก่อนนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนอ่ะคุยกันต่อสิกับแชร์ข่าวเช้าค่ะ
สนับสนุนโดยคอดี้พลัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
แฉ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 ข่าวเช้า นี่คือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ใต้ทะเลเดือด ในน้ำมีปลา มาเป็นเส้น
หูเส้นปลาเน้น
ใหม่ทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลารสต้มยำกุ้งน้ำข้น อร่อยแบบคลุกคลิก
มีอะไรเย็นๆไหม
ขอแนะนำเย็นตาโอหม้อไฟเข้มข้นแบบคลุกคลิก
อร่อยได้ประโยชน์
ทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา
พวกเราล้วนต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีกว่า แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ใช่แค่พิมพ์คอมเมนต์ แฮชแท็กไม่ได้ช่วยปลูกต้นไม้ และการทวีตก็ไม่ทำให้มหาสมุทรสะอาดขึ้น ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง เราต้องลุกขึ้นมาลุยและเลอะไปด้วยกัน วันนี้ Breeze ได้เริ่มเปลี่ยนแล้วด้วยสูตรใหม่ พร้อมพลังเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก Breeze สูตรใหม่ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่า และเป็นมิตรต่อโลก
แดดทำร้ายผิว ใส่เสื้อแขนยาวเร็ว เฮ้ย ใส่แล้วผิวยังคล้ำ
แขนยาวช่วยซะที่ไหน
ใหม่ซิตราสารสกัดธนาคา อัพผิวดูออร่าทันที พร้อมช่วยปกป้องแดดสิบเท่า แขนยาวไม่ต้องใหม่ซิตรา
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เดี๋ยวอยู่ที่นี่แบบสวยงามสงบเสงี่ยมแบบนี้นะครับ แต่บอกกันเลยว่า Thailander week นี้เรายัง road trip อยู่กับแอรินนะครับผม
ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ และเราจะไปไหนมาบ้างอย่าลืมติดตามรายการ Thailander เสาร์นี้ สิบเอ็ดโมง
ตอนนี้ผมอยู่ที่ สัปดาห์นี้เราจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับการออม รอติดตามได้ครับกับรายการฟินดีมีฤทธิ์ครับ โอ้โห โครงการ Gen Y and C นะครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ผมรู้สึกว่าดีมาก ๆ ครับ
ทำไม Caring Spanet ถึงขายดีอันดับหนึ่ง
เพราะว่าเซ็ตได้ทุกทรง อยู่ทรงนานจริงๆค่ะ เพราะ Caring ดีจริง
อย่าหยุดหล่อหยุดสวยนะครับ เซตวันดีๆ ให้สวยหล่อได้ทุกวัน
ชีวิตที่เซ็ตได้ Caring
แฉแฉแฉข่าวเช้า
ช่วงแฉข่าวร้อน
ขอบคุณมากๆเลย